นะคะซึ่งจะมีดอกไม้ แล้วก็มีปีกผีเสื้อแบบใหม่นะคะที่สวยมากๆเลย ถ้าน้องๆคนไหนยังไม่ทราบนะคะก็เข้ามาได้เลยนะคะเอาล่ะวันนี้พี่เมย์ขอตัวไปแล้วนะจ๊ะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ให้พี่กับเบบี้ตัวใหม่ของพี่เมย์ด้วยนะคะวันนี้พี่เมย์ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า รอบหน้าลูกค้าไม่ใช่แบบนี้แล้วนะผ้าหนาขนาดนี้เลยนะคะ คอมเมนต์บอกกันได้นะไปแล้วจ้า
ทำไงดีครับ กำลังชอบคนหนึ่งครับ กำลังจีบเขาอยู่ครับ จะให้ผมทำอย่างไร การเรียนก็รัก ความรักนี่ผมก็ใฝ่
ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักถ้าเขาจะรักไม่ต้องทักเขาก็ทัก จะพอแล้วก็
อ่ะเข้าไปอันต่อไปเลยเป็นอะไร อุ้ย อันนี้เหมือนกับว่าหนีน้ำท่วมเลยนะคะ
น้องตกใจ
คือน้ำท่วมแน่นอน อ่ะทุกคนมาลุ้นกันเลยนะคะอันนี้คือการหนีน้ำท่วม ไม่รู้ว่าจะรอดหรือไม่นะคะ ใครเคยเล่นแบบFood Escape บ้างนะคะที่แบบว่าหนีน้ำท่วม
เอาน้องเล่นเกมด้วยเดี๋ยว